ก็ทำได้นะครับหน้าแล้ง ก็กำไรดีนะครับ แล้วก็ดูแลไม่ยาก อายุการเก็บเกี่ยวก็ไม่นานนะครับสำหรับแตงโมพันธุ์กินนารีเนี่ยนะครับ จุดเด่นของเราคือ เนื้อแน่น แดงแล้วก็หวานกรอบนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยจะพาเราทุกคนมาดูการปลูกแตงโม ซึ่งตอนนี้ก็มีอายุห้าสิบกว่าวันแล้วนะครับ เป็นแตงโมพันธุ์กินนารี เดี๋ยวเราไป ดูขนาดลูกกันนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยนะครับ เดี๋ยวเราลุยกันครับ แปลงนี้ก็เป็นแตงโมพันธุ์กินนารีนะครับ ที่ลุงหนุ่ยปลูกเอง แล้วก็ขายเอง แปลงนี้ก็มีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ต้นนะครับ ก็ปลูกหน้าแล้ง ใช้ระบบน้ำหยด ให้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ประมาณเดือน เมษายนนะครับ เพราะว่าเราจะได้ขายแตงโมได้ในราคาดี ลูกหนึ่ง ก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท แล้วก็ต้นหนึ่งก็ สามถึงห้า ลูก นะครับ ก็เฉลี่ยประมาณนี้ ตอนนี้ ห้าสิบ กว่าวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ลูกกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการปลูกให้ ขนาดลูกนะครับ ก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับ ห้าสิบกว่าวัน ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ลูกแต่ละลูก ลูกไหนออกก่อนก็จะใหญ่ ลูกไหนออกทีหลังก็จะเล็กนะครับ เพราะว่าแตงโมนะครับ เราไม่ได้เก็บครั้งเดียวแล้วจบเลย เราต้องทยอยเก็บนะครับ เป็นพันธุ์กินนารีนะครับ ส่วนวิธีการปลูกนะครับ เราต้องเพาะต้นกล้าในถาดเพาะก่อน เมื่อแตกใบจริงก็ค่อยนำมาลงแปลง การเตรียมแปลงของเราก็จะใช้เป็นผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุม ผ้าคลุมแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะปลูกตาม ตามหลุมของผ้าคลุมนะ เมื่อนำมาลงแปลงเสร็จนะครับ อายุประมาณสักระยะหนึ่งเขาจะแตกยอดออกมาให้เรา ตัดยอดหลักออก อย่างของหนุ่ยนี่ก็ตัดนะครับ นี่คือยอดหลักตัดออกเพื่อให้เขาแตกยอดย่อยออกมา ต้นหนึ่งก็จะได้สามยอด แต่ละยอดก็อาจจะมีลูกสองลูกสามลูกนะครับ เพราะนั้นต้นหนึ่งเนี่ย ถ้าเราเฉลี่ยง่ายๆแล้ว ยอดละสามลูกนะครับ ก็ เท่ากับว่าหนึ่งต้นมีประมาณเก้าลูก สาม สาม เก้านะครับ แต่เราก็จะเหลือให้เหลือประมาณสัก ยอดละสองลูกนะครับ จะได้ลูกที่ใหญ่ ที่แตกยอดนะครับ แตกยอดสามยอด แล้วก็เมื่อแตกยอดใหม่ออกมานะครับ มีความยาวสักประมาณ สามสิบเซนเราก็หาไม้มาเสียบนะครับ กัน จัดเรียงยอด ให้ไปในแนวทางนะครับ ให้ไปตามทาง ได้ไม่พันกันนะครับ เวลา เอ่อ ยอดยาว แล้วก็กันแรงลมสะบัดนะครับ เพราะว่าถ้าเจอแรงลมสะบัดตอนออกดอก ดอกจะร่วงนะครับ ก็เป็นระบบน้ำหยดนะครับ ให้ระบบน้ำหยด หลังจากนั้นเมื่อแตกยอดออกมาแล้วนะครับ เราเสียบยอดแล้ว เราก็ให้ปุ๋ยทางราก โดยให้ ใน ในหลุมนี่นะครับ เราก็ใช้สูตร สิบห้า เสมอ ก็หนึ่งต้นก็ประมาณหนึ่งกำมือเรานะครับ และหลังจากนั้นเมื่อยอดยาวเรื่อยๆนะครับ เราก็พยายามจัดยอดอย่าให้ยอดพันกันนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการให้ปุ๋ยมากับระบบน้ำหยด แล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบเสริม ส่วนโรคแมลงนะครับ ที่จะกวนแตงโมของเรานะครับ ช่วงเล็กๆนะครับ ก็จะเป็นโรครากเน่าโคนเน่า ซึ่งอาจจะเกิดจากเชื้อรานะครับ แล้วก็ฉีดยาช่วงเล็กๆนะครับ ช่วงเล็กๆ ระยะหนึ่ง เขาก็จะ ไม่มีโรคแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนแมลงนะครับ ก็จะเป็นพวก ตระกูลเพี้ย ไม่ว่าจะเป็นเพี้ยอ่อน เพี้ยไฟนะครับ เราก็ฉีดยา ดูแลนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ อาจจะเกิดเพี้ย ส่วนหน้าแล้งนะครับ การให้น้ำก็คือให้อย่าให้จนชุ่มหรือโชก เราให้แค่เปียกพอประมาณ แต่เราให้บ่อยนะครับ เราให้น้ำบ่อย เอ่อ ระยะที่กำลังออกดอก เราก็จะให้ปุ๋ยทางใบโดยใช้สูตรที่เน้นตัวกลาง อ๋อ ลุง ลุงหนุ่ยลืมบอกไปนะครับ ระยะแรกๆนะครับ ที่ยังไม่มีดอก เราก็จะให้ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า ห้าห้า นะครับ ก็เน้นไปที่ตัวหน้าเพื่อดูแลต้น ส่วนออกดอกก็จะมาเน้นที่ ปุ๋ยตัวกลางเป็นหลักนะครับ เมื่ออายุประมาณ สัก สี่สิบวันเนี่ยนะครับ แตงโมเราก็จะเริ่มเป็นลูกแล้วนะครับ ช่วงนี้เราก็จะไปเน้นปุ๋ย ทางใบ โดย เน้นไปที่ตัวตัวท้ายนะครับ ก็คือเพิ่มขนาดผล แล้วก็ เพิ่มเนื้อนะครับ ให้กับแตงโมของเรา เราก็พยายามจัดยอดเรื่อยๆนะครับเพราะว่ายอดจะได้ไม่พันกัน อันนี้ก็เหลือระยะเวลาอีก อืมประมาณสิบกว่าวันก็ได้เก็บเกี่ยวรุ่นแรกแล้วนะครับ ก็ปลูกเองขายเองนะครับ เงินก็เข้ากระเป๋าเราเองทั้งหมดเลยนะครับ ก็ดูแลไม่ยากนะครับ สำหรับการทำแตงโม ถ้าเราขายเองนะครับไม่ว่าลูกเล็กลูกน้อยนะครับเราก็สามารถที่จะขายได้หมดเลยนะครับ ขายได้ทุกลูกนะครับ อย่างนี้นะครับห้าสิบกว่าวัน ก็ลูกโตแล้วนะครับ ลูกใหญ่ ก็ลูกจะ เกินๆประมาณนี้นะครับส่วนลูกที่ออกทีหลังก็จะ เล็กๆก็คือยุลูกปลายแล้วนะครับอันนี้เป็นลูกปลายยอด นี่ลูกปลายยอดก็จะเล็กประมาณนี้ ส่วนลูกต้นยอดก็จะประมาณนี้ ต้นเถา ก็เหลือ อีกระยะเวลาไม่นานนะครับเราก็จะได้เก็บเกี่ยวกันแล้ว เดี๋ยวเวลาเก็บลูกแตงโมเดี๋ยวลุงหนุ่ยจะพาเข้ามาดูอีกนะครับว่าเราจะ เก็บแตงโมลักษณะไหนที่ให้มีความหวานกรอบ เนื้อแดงนะครับ เพราะว่าเราขายเองเราสามารถที่จะ เก็บยังไงก็ได้ที่ให้แตงโมเราหวานลูกค้าจะได้ติดใจนะครับ ก็ทำได้นะครับหน้าแล้ง ก็กำไรดีนะครับ แล้วก็ดูแลไม่ยาก อายุการเก็บเกี่ยวก็ ไม่นานนะครับสำหรับแตงโมพันธุ์กินนารีเนี่ยนะครับ จุดเด่นของเขาคือ เนื้อแน่น แดงแล้วก็หวานกรอบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลุงหนุ่ยก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย สวัสดีครับ